ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Auto Sphere พื้นที่ที่นวัตกรรมมาพบกับท้องถนน และอนาคตของการขับขี่กำลังจะเกิดขึ้น หากคุณเป็นผู้ชมใหม่ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุด ในโลกวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถกระบะที่มีคนตั้งตารอมากที่สุดแห่งปีนั่น ก็คือ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก Toyota ได้ยกระดับมาตรฐานของรถกระบะอีกครั้ง โดยผสมผสานความแข็งแกร่งดีไซน์ที่โดดเด่น และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียวที่รับรองว่าจะดึงดูดทั้งคนรักรถและผู้ใช้ทั่วไปได้ อย่างแน่นอน Hilux เป็นสัญลักษณ์ของความทนทานความน่าเชื่อถือ และพลังอึกทึกมาโดยตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมามัน สร้างชื่อเสียงว่าเป็นรถกระบะที่สามารถฝ่าฟันได้ทุกสถานการณ์ตั้งแต่เส้นทางภูเขาหิน ถนนทะเลทราย ไปจนถึงถนนในเมืองที่พลุกพล่านแต่กับรุ่น Travo นี้โตโยต้าไม่ได้แค่อัปเกรด Hilux ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแต่กำลังเปลี่ยนให้มันกลายเป็นรถกระบะที่สะท้อนถึงยุคใหม่ของไลฟ์สไตล์และการใช้งานมันไม่ใช่แค่เรื่องของพลังดิบแต่ยังเป็นเรื่องของสไตล์ความสะดวกสบาย และนวัตกรรมล้ำสมัย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก สะดุดตาและโดดเด่น อย่างมากกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้โฉบเฉี่ยว และดุดันมากขึ้นให้ความรู้สึกทรงพลังตั้งแต่แรกเห็นไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบาง พร้อมเส้นสายที่ล้ำอนาคตฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นนูนชัดเจนบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งมองจากด้านข้างก็ดูทั้งสปอร์ตและแกร่งด้วยซุ้มล้อที่กว้างรับกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เหมาะทั้งการใช้งานในเมือง และลุยออฟโรดด้านท้ายมาพร้อมประตูท้ายดีไซน์ใหม่ และไฟท้ายเลดที่ทันสมัย แต่ยังคงอัตลักษณ์ของรถกระบะไว้อย่างครบถ้วน โตโยต้ายังพัฒนา Hilux Travo ให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นสำหรับทั้งงานและการผจญภัย กระบะท้ายถูกเสริม ด้วยวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนต่อรอยขีดข่วน และการบรรทุกหนักช่องเก็บของอเนกประสงค์และช่องจ่ายไฟที่กระบะท้ายช่วยให้ใช้งานได้สะดวกไม่ว่าคุณจะขนเครื่องมือก่อสร้าง หรือจัดแคมป์กลางป่า Hilux Travo คือคู่หูที่พร้อมลุยไปกับคุณทุกที่ เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ทันทีว่าโตโยต้ามุ่งเน้น เรื่องความสบาย และเทคโนโลยีเป็นพิเศษ ห้องโดยสารของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก หรูหรากว่าที่เคยด้วยวัสดุคุณภาพสูงการออกแบบที่ใส่ใจต่อการใช้งานจริง และการจัดวางที่ให้ความรู้สึกเหนือระดับจุดเด่นอยู่ที่หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล ที่ล้ำสมัยปรับแต่งได้ตามความต้องการให้ข้อมูลทั้งการนำทางการขับขี่ออฟโรดและอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในรูปแบบกราฟิกที่ชัดเจน ไฮไลท์อีกอย่างคือเบาะนั่งที่ออกแบบเพื่อทั้งความสบาย และความทนทาน ใช้วัสดุกันน้ำที่เหมาะสำหรับเส้นทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นโคลน หรือการใช้งานหนักสำหรับครอบครัวมีพื้นที่ด้านหลังกว้างขวาง พร้อมที่เก็บของฉลาดฉลาดขณะที่ผู้ใช้ในเชิงธุรกิจสามารถใช้ห้องโดยสารเป็นเหมือนสำนักงานเคลื่อนที่โตโยต้าชัดเจนว่าคิดถึงผู้ใช้ในชีวิตประจำวันทุกกลุ่ม ในด้านขุมพลัง Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมทางเลือกที่หลากหลายทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเจเนอเรชันใหม่สำหรับงานหนักเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ที่ให้การขับขี่ในเมืองที่นุ่มนวลและที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือระบบไฮบริดโตโยต้านำความเชี่ยวชาญด้านไฮบริดมาสู่โลกของรถกระบะมอบแรงบิดทันใจความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมลองจินตนาการถึง Hilux ที่สามารถปีนเขาชันได้ด้วยแรงบิดทันใจและยังประหยัดน้ำมันเมื่อวิ่งในเมืองนั่นคือสิ่งที่ Travo กำลังจะมอบให้คุณ เรื่องสมรรถนะก็ไม่เป็นสองรองใครแพลตฟอร์มใหม่ของโตโยต้ามาพร้อมระบบกันสะเทือนที่พัฒนาให้มั่นคงและนุ่มนวลยิ่งขึ้นรวมถึงโหมดการขับขี่อัจฉริยะที่ปรับตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหิมะหรือเส้นทางหินระบบจะปรับแรงบิดและการยึดเกาะให้เหมาะสม โดยอัตโนมัติผสานกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ขึ้นชื่อของโตโยต้าทำให้ Hilux Travo พร้อมพาคุณไปทุกที่ ด้านความปลอดภัย Toyota ใส่ชุดระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเข้ามาครบครันทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนระบบตรวจจับมุมอับสายตาและระบบช่วยเบรกอัตโนมัติที่ตรวจจับทั้งคนเดินถนนและจักรยานยนต์เสริมด้วยถุงลมนิรภัยหลายจุดและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงทำให้ Hilux Travo ไม่เพียงแต่ปกป้องผู้โดยสารแต่ยังทำให้การเดินทางสบายใจยิ่งขึ้น Hilux Travo ยังให้ความสำคัญกับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ Toyota รู้ดีว่ารถกระบะวันนี้ไม่ได้มีไว้แค่สำหรับชาวไร่ช่างก่อสร้างหรือสายลุยออฟโรดเท่านั้นแต่ยังเป็นของครอบครัวนักเดินทางและคนทำงานที่ต้องการรถสารพัดประโยชน์จึงมาพร้อมเครื่องเสียงระดับพรีเมียมระบบปรับอากาศอัจฉริยะหลังคาซันรูฟพาโนรามาและระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะทำให้มันใกล้เคียงกับ เอส ยู วี หรูแต่ยังคงพลังและความอึดของรถกระบะอย่างครบถ้วน ชื่อ Travo เองก็ดูเหมือนจะสื่อถึงการเดินทางและการผจญภัยซึ่งสะท้อนตัวตนของรถคันนี้ได้อย่างสมบูรณ์มันคือ Hilux ที่สร้างขึ้นเพื่ออนาคตจริงๆแล้วคำถามคือใครที่เหมาะกับรถคันนี้มันเหมาะกับนักผจญภัยที่อยากไปไกลเกินเส้นทางทั่วไปมันเหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการความทนทานเต็มพิกัดมันเหมาะกับครอบครัวที่อยากได้ทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบายและมันยังเหมาะกับคนที่อยากได้รถที่ดูดีทั้งเวลาไปประชุมและเวลาลุยเส้นทางธรรมชาติ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ไม่ได้แค่บอกว่า รถกระบะทำอะไรได้บ้างแต่มันกำลังบอกว่า รถกระบะสามารถเป็นอะไรได้บ้าง มันคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหราประสิทธิภาพและความประหยัดการใช้งานและไลฟ์สไตล์ และเมื่อวันเปิดตัวใกล้เข้ามาทุกสายตาก็จับจ้องไปที่โตโยต้าว่ามันจะทำได้จริงตามที่โฆษณาหรือไม่แต่ถ้าดูจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา Hilux Travo คันนี้น่าจะไม่เพียงแค่ตอบโจทย์แต่ยังอาจทำได้ดียิ่งกว่าที่ทุกคนคาดหวัง แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก คุณจะเลือกเครื่องยนต์ดีเซลหรือคุณจะลองรุ่นไฮบริด คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลยครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆและกดติดตาม Auto Sphere เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ใหม่ ที่น่าตื่นเต้นที่สุด ในโลกสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า